บุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธัมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอาคเนรสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรสมิงพระธัมเมตังอาคเนรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุทักษิณรสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรสมิงพระธัมเมตังทักษิณรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุหรดีรสมิงพระพุทธคุณังหรดีรสมิงพระธัมเมตังหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุปัจจิมรสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรสมิงพระธัมเมตังปัจจิมรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุพายัพรสมิงพระพุทธคุณังพายัพรสมิงพระธัมเมตังพายัพรสมิง พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรรสมิงพระพุทธคุณังอุดรรสมิงพระธรรมเมตังอุดรรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอีสานรสมิงพระพุทธคุณังอีสานรสมิงพระธรรมเมตังอีสานรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาศรสมิงพระพุทธคุณังอากาศรสมิงพระธรรมเมตังอากาศรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปทวีรสมิงพระพุทธคุณังปทวีรสมิงพระธรรมเมตังปทวีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ